เอามอนใครมาแล้วนะ มานี่มา มาเร็ว มาร้องเพลงก่อน แม่ดอกสโน บานเช้า
พอดอกสะเดา บานเย็น
ผู้หญิงอะไรละแหมหน้าทะเลน
ก็อยากมาหน้าเป็นกับเขาก่อนทำไมกัน
มองความสวยตลอดวันละเห็นความกากันจนรักไม่ลง
เขา งอเสียเมื่อไรละเพราะคนสูงใหญ่เหมือนดังเสาธง
คงนึกว่าสวยดังหงส์
หงหรือไม่หงจะให้มาลงซบตักสักวัน
แม่ดอกกระถินละหอมกลิ่นละรวย
พอดอกพังพวยสวยตายแล้วนั้นคิ้วก็หน้าตาก็ตี
ก็มีหญิงมาไฟฝันละเมอทุกวันแอบรักฉันเขาแล้วไง
คืนรักคนร้อยเล่ห์พระเอกลิเกหลายใจ
แม่ปากเหมือนกันไกล
เอาไว้ตัดลิ้นชายเล่น
แม่สโน บานนาหน้าตาเหมือนกล้วยคงนึกว่าสวยเด่น
อย่ามายั่วเย้านะพ่อสะเดาบานเย็น
ผู้หญิงหน้าทะเลน
ผู้ชายจอมกวน
เจ็บนะ
ไม่ต้องมายุ่งเลย
ไปไหนล่ะ
ไม่บอก
กลับไปที่ก่อนไป ไปเร็ว เฮ้ย กลับที่ก่อนเร็ว ไปตรงกลาง
เดี๋ยวเหยียบตะปู
มาใกล้ๆเร็ว ไม่ไม่ไม่ใช่อะไรใกล้ๆทำไมทำไมทำไมนักหนาตรงไหนอีกอะ
มีตรงนี้
อ๋อ
เต็มไปหมดเลย
โอเคเดี๋ยวไปค่อยดูหลังเวทีต่อก็ได้
วันนี้ต้องขออนุญาตแม่ๆวันหนึ่งนะคะขออนุญาตน้องไรอันหน่อยเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาไปร้องรายการอะไรยอดวิวขึ้นเยอะตลอดเลยเพราะว่าร้องกับน้องนะคะร้องกับตัวเองไม่เคยถึงล้านวิวเลย
ครับ เมียนี่แหละนี่ก็ไม่ถึงแน่
<laughs> ค่ะก็เดี๋ยวมอบหน้าที่ให้น้องไรอันต่อเลยแล้วกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณพี่หนินด้วยครับ ไปหันหลังยังสวย พูดเล่น ครับผมเพลงต่อไปฮะเรียนเชิญพี่ชายครับผมพี่โบ๊ทครับได้ข่าวว่าน่าจะ ไม่ใช่คุณครับไม่ใช่คุณครับ พี่โบ๊ทครับได้ข่าวว่าอายุมากที่สุดในคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วเชิญครับพี่โบ๊ทครับ ไม่อยู่นานไม่ได้ วันนี้มีอะไรมานำเสนอครับ
ผมอยากร้องเพลงคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
หืม ร้องเพลงคู่เหรอ
ครับอยากร้องด้วยปีที่ปีที่แล้วเราก็ร้องไงเพลงอย่ามือบอล
อยากร้องด้วย อยากมือบอลปีนี้จะร้องเพลงอะไร
ของ ของเหมือนเดิมของครูสังทองสีใส
ครูสังทองสีใสพี่โบ๊ทชอบครูสังทองเนาะ
ชอบชอบครับเพลงสนุกครูเยอะ
ใช่ไหมอยากไปอยู่กับครูไหม
ครับ ไม่ค่อยว่างนะช่วงนี้
อ๋อเหรอ หนูก็ไม่ว่างเหมือนกันเดี๋ยวถามกลับนะ
เอาคุณครูไว้ตรงนั้นดีกว่า
เอาไปตรงนั้นดีกว่า
เพลงนี้อยากอยากหยิบเพลงนี้ขึ้นมา
ไหนพูด ครับเพลงอะไร
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าเสียเส้นครับ มีใครรู้จักไหมฮะ บางส่วน
ไม่เห็น
สมัยก่อนเกี่ยวกับการค้าขายในรูปแบบของรถแห่
ครับ
หลายๆท่านเวลาแบบมีรถแห่ผ่านไปผ่านมาอย่างมีการขายของใช่ไหมครับมีประกาศสมัยก่อนมีมหรสพทันไหมครับทันไหมรถแห่
รถแห่ประกาศอย่างนั้นไม่ทันครับ ทันแต่ กับข้าวครับกับข้าวอย่างเงี้ย
ทัน กับข้าวแต่คุณจะพูดแบบนี้ไม่ได้คุณเป็นละคุณไรอัน
ใช่
คุณต้องหวานกว่านี้กับ
โอ้ย ต้องหวานกว่านี้เหรอ
สักนิดหนึ่งกับข้าว
นิดนึง
อ่า
กับข้าวครับกับข้าวน้ำตาลด้วยไหมล่ะโบ๊ทจะได้หวานหวาน หวานพอไหม
หวานจนข้างหน้าเขินมาแล้วนะ
เคยมาแล้วเหรอ
ชอบไหมครับชอบสิ่งนี้ไหมฮะ
หนูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
<laughs> คือเพลงนี้เป็นบรรยากาศสมัยก่อนครับทีนี้เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศในยุคนี้พี่จิตรประภาสชลสุรานนท์ครับได้แต่งเนื้อเพิ่มเข้ามา เดี๋ยวยังไงเราลองฟังกันดูว่าตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันเนี้ย การค้าขายในรูปแบบของรถแห่จะเป็นอย่างไรแล้วมาถึงปัจจุบัน การค้าขายการซื้อของจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเป็นอย่างไรลองฟังดูครับเสียเส้นครับ
โอ้ย เสียเส้นแน่เลยวันเนี้ยโบ๊ทว่าไง
แต่ช้าแต่เขาแห่อะไรไปเราไปไปดูดีกว่า ยกมือป้องเดินย่องเข้าไปไม่ทันใจเอ้าวิ่งดีกว่า
เร็วเขาเทิดนะเขาเปิดจานเสียงเป็นสำเนียงเสียงกัวละชา
สุดสดชื่นคำคืนวันนี้บ้านเรานี่ก็มีหนังขายยา
โอ้ยตายโอ้ยตาย
แสนอับอายรถขายน้ำปลา
หุยฮาหุยฮา
ฮาหุยฮาหุยฮาหุยฮา
คนคุยหาเรามาปล่อยไก่ไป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 บ้านดีกว่าของอะไรดีหรือไม่ดีในยุคนี้ต้องโฆษณา
รถเจ้ากรรมแล้วมันทำเสียเส้นทำกรรมเวรให้เสียเวลา
หิวเต็มที่วิ่งรีบเข้าครัวสวยเกินตัวตัวเอ๋ยตัวข้าตึกใหญ่ๆและกินไก่กินหมูบ้านรังหนูกินแต่น้ำปลาโอ้ยตายแล้วเราเหลือขวดเปล่าและไม่มีน้ำปลา
เครื่องสำอางและขวดเท่านิ้วก้อย
พี่พบเนื้อนวลมานั่งเรือด่วนสายบ้านแพงเราต่างรักกันเหมือนแฟนเมื่อเรือด่วนแล่นถึงเมืองปฐม เรือด่วนวิ่งไป เหมือนหัวใจพี่ตกหลุมพี่หลงรักแม่เนื้อนวล แม่ค้าสาวชาวบ้านแพง ไม่เห็นเนื้อนวลที่นั่งคร่ำครวญใจหมุนเวียนคอยดักน้องที่ท่าเตียนทุกเที่ยวเรือเปลี่ยนไม่เห็นหน้าแฟน เรือด่วนกลับไปเหมือนหัวใจพี่ปวดแสนไม่พบหน้าแม่เนื้อแน่นแม่ค้าบ้านแพงสาวในตาคม เฝ้ามองมองหาแม่ค้าหน้านวล ทุกเที่ยวเรือด่วนไม่เห็นนวลน้องพี่มองตรม เคยเห็นแม่ค้าตาคม มาซื้อ ลำไยงอส้มอีกทั้งขนมไปขายเสมอ แม่ค้าหน้านวลเคยนั่งเรือด่วนสายบ้านแพงยายหลบหน้าตานี้แฟนเห็นเรือด่วนแล่นคิดถึงแต่เธอ เคยฝากจดหมายนายท้ายเรือให้ เสมอพี่หลงคอยคอยน้องเธอเฝ้าหลงคอยเธอ ท่าเตียน ทุกวัน